ขอเช็คพลังงานของคนที่เจอคลิปนี้ของอาจารย์นะคะ อยากรู้ไหมคะว่า อนาคตที่จะเกิดขึ้นนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อาจารย์จะดูให้นะคะ อยู่ในราว 30 วันนะคะ ไพ่นี้เป็นสำรับใหญ่นะคะ อาจารย์จะเปิดให้นะคะ ดูเช็คดวงนะคะ ในราว 30 วันนี้นะคะ อาจารย์ขอเลือกไพ่มาให้เลย 5 ใบเลยนะคะ ไพ่ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบที่ 4 และก็ใบสุดท้ายใบที่ 5 นะคะ มาดูความรู้สึกของคุณนะคะ สำหรับคนที่เจอคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ความรู้สึกของคุณในช่วงนี้คือ คุณมีพลังใจมากๆเลยนะ ที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่การงาน เกี่ยวกับ การจัดการบางอย่าง เกี่ยวกับเรื่องของลงหลักปักฐานบางอย่าง บางคนนะคะ อาจจะมีเรื่องของการขยับขยายบ้าน สร้างบ้าน รีโนเวทบ้าน หรือไม่ก็ต่อเติมบ้านอะไรบางอย่าง บางคนอยากจะขยับขยายเนื้อที่พื้นที่ที่ดิน นะคะ รวมถึงขยับขยายสาขาการงาน คนที่มีธุรกิจส่วนตัว อาจจะมีการริเริ่มที่อยากจะทำอะไรบางอย่างเพิ่มเติมเข้ามา เพื่อที่จะมีรายได้เข้ามามากขึ้นนะคะ แต่คุณมีความสามารถในเรื่องของงานหลักที่คุณทำอยู่ตอนนี้มากๆแล้ว นะคะ แล้วบางคนอาจจะเพิ่งผ่าน การผ่านโปร หรือบางคนอาจจะผ่านการประสบความสำเร็จในงานบางอย่าง บางคนอาจจะเลื่อนตำแหน่งมาแล้วหมาดๆ บางคนเริ่มงานใหม่ๆหมาดๆ หรือบางคนกำลังจะสร้างบ้านนะ ก่อสร้างอะไรบางอย่างนะคะ คุณมีพลังใจที่ดีมากๆนะคะ การเริ่มต้นที่ดีมากๆในช่วงนี้นะ ในช่วง 30 วันนี้นะคะ ไพ่ใบต่อไปเห็นไหม คุณมีในเรื่องของการทำงาน หน้าที่การงาน เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ ความแข็งแกร่งในหน้าที่การงาน ความแข็งแกร่งในธุรกิจนะคะ แล้วก็การ ก่อร่างสร้างตัวสร้างบ้าน สร้างสิ่งปลูกสร้างอสังหาบางอย่างนะคะ คุณมีความสตรองเข้มแข็งอดทนมากๆนะคะ พร้อมที่จะก้าวต่อไปอย่างแรงกล้านะคะ ที่ผ่านมานั้นนะคะ ถึงคุณจะมีการรอคอยบางอย่าง แต่คุณนั้นก็เป็นคนที่รอด้วยพลังบวก รอด้วยความหวัง นะคะ รอด้วยความรู้สึกที่ไม่ท้อแท้เลยอะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเจอคำพูดใดๆ ไม่ว่าใครจะพูดอะไร ไม่ว่าคุณจะถูกดูถูกดูแควน ไม่ว่าคุณจะถูกกลั่นแกล้งแค่ไหน คุณก็ผ่านมันไปได้ คุณคิดบวกอยู่ตลอดเวลาเลย คือไม่ว่าเสียงใดๆที่มันเป็นพลังงานลบ คุณจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ นะแต่อาจจะมีบ้างที่ผ่านๆมาอาจจะมีเรื่องหงุดหงิดบ้างไม่สบายใจบ้างแต่เหมือนแบบจิตใจคุณแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วคุณเหมือนแบบ เข้าใจละว่าที่เขาพูดมาเนี่ยมันคืออะไรเหมือนคุณเข้าใจคำพูดของแต่ละคนและไม่เอามาใส่ใจเลยค่ะ สิ่งใดจะเกิดขึ้นหูยไพ่ใบนี้นี่เป็นไพ่แห่งความสำเร็จเลยนะ เขาบอกเลยค่ะความหมายคือความสำเร็จคุณจะผ่านอุปสรรคมันไปได้ ไม่ว่าอุปสรรคแต่จะบอกกันนะว่าอุปสรรคของคุณนั้น มันไม่ใช่อุปสรรคธรรมดาซะด้วยสิคุณผ่านมันมาได้นี่คุณเก่งมากๆเลยนะและ ในอนาคตนี้ถ้าคุณผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปได้นะคุณสุดยอดมากๆเลยนะคะแต่คุณผ่านไปได้อย่างแน่นอนอยู่แล้วอะเพราะไพ่ใบนี้บอกเลยว่าคุณจะสำเร็จมากๆเลยอะค่ะมากๆเลยทีเดียว และไพ่ใบสุดท้ายที่จะสรุปให้คุณเลยก็คือ ความมั่นคงค่ะอันนี้คือหมายถึงความมั่นคง สิ่งที่คุณปลูกสร้างอยู่ไม่ว่าจะเป็นอสังหาไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นการสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ว่าจะเป็นการสร้างครอบครัวสร้างงานสร้างธุรกิจใดๆก็ตาม มันจะทำให้คุณนั้นมีความมั่นคงในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้น30วันนี้อดทนนะคะและตั้งใจให้สุดตัวเลยนะคะเพราะความมั่นคงในชีวิตของคุณจะเริ่มต้นอย่างแน่นอนนะคะยินดีด้วยค่ะ